ไขข้อสงสัยว่าเป็นนักศึกษาสามารถสมัครบัตรเครดิตได้ไหมคำตอบก็คือได้ ใช้เงินฝากออมทรัพย์กับธนาคารเพื่อยื่นสมัครบัตรเครดิต แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นอยากให้ถามตัวเองก่อนว่าจะมีบัตรเครดิตไปเพื่ออะไร แล้วบัตรแบบไหนคือบัตรที่เหมาะกับเรามาจะเล่าให้ฟังสำหรับเราบัตรเครดิตมีประโยชน์มากถ้าใช้อย่างเหมาะสม อย่างเราคือมีไว้ใช้จ่ายโดยไม่ต้องพกเงินสดเยอะๆ โดยเฉพาะเวลาเอาไปใช้กับของที่มีมูลค่าสูงๆ
Wow.
และอีกอย่างคือเราใช้บัตรเครดิตเพื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆ ยกตัวอย่างนะคือเราเป็นคนที่ชอบช็อปออนไลน์ พวก food delivery ก็สั่งบ่อย แล้วก็ Grab อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกบ่อยอยู่แล้ว เราก็เลยจะหาบัตรที่ให้สิทธิพิเศษเวลาใช้จ่ายในหมวดหมู่พวกนี้ พอเรารู้แล้วว่าใช้จ่ายหรือมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ควรเลือกบัตรที่เหมาะสมและใช้แต่พอดี อย่างเราคือเลือกบัตรเครดิตกรุงศรีนาวเเพลทินัมเพราะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกอย่างที่พูดมา ไม่ว่าจะเป็นการรับเครดิตเงินคืน
Wow.
ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการใช้จ่ายบนเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน หรือเวลาไปร้านอาหารก็ได้รับคะแนนสองเท่าที่ร้านอาหารทั่วโลกอีกด้วยนะ และมากไปกว่านั้นคือไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีให้ต้องกังวล
Wow.
ถ้าให้แนะนำก็ถือว่าเป็นบัตรเครดิตที่เหมาะกับนักศึกษาและคน gen ใหม่เลย หวังว่าเพื่อนๆที่เป็นนักศึกษาแบบเราจะเข้าใจเรื่องบัตรเครดิตมากขึ้นนะ อยากให้ลองใช้เพื่อหัดบริหารการเงินของตัวเองกันดู และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม KrungsriCard ไว้นะ